แล้วชัดชัดมุกตอบคอมเมนต์เซ่บๆ สนิทจีน่าจริงไหม มุกจีน่าสนิทระดับไหน ล่าสุดแฟนเพจ มุก บุ๊กเจเจ เจเจ108ได้นำบทสั้นภาพของหนุ่มทอยมาโพสต์ด้วยข้อความว่า จีกับจีน่าเพื่อนสนิทคุยกันระยะหนึ่ง เป็นพี่ที่รู้จักกันมานาน จนรู้สึกว่า สนิท คิดต่างๆนานาจะเข้ากันได้ ตอนนี้เริ่มคุยกับจีน่า คือผมโสด 100% เปอร์เช็ด ยืนยันว่าไม่ได้มีการคบซ้อนอย่างแน่นอน โดยระบุตนผมถ้าผมเลิกผมก็คบกับใคร แล้วสถานะที่ก็คือโสดนั้นหมายความว่าผมจะ มีเพื่อนสนิท เริ่มคุยกับใครก็ได้ พัฒนาไหมตอนตอบ ต่อ อะไรไม่ได้ก็อยากจะให้ใจเย็นๆ เพื่อที่ สนิทที่สุด ตอน